สวัสดีจ้า มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะจ๊ะเนาะ วันนี้น้องก็จะมาแกงกะทิหน่อไม้ดองจ้ะ มันมีหลายกระปุก อันนี้เก็บไว้นานก็จะสีแบบนี้แล้วเนาะจ๊ะเนาะ <laughs> มีกะทิ มีแกงเผ็ดนะจ๊ะนะ พริกแกงเผ็ด น้ำตาลมะพร้าว รสดีจ้ะ นี่รสดีกับเกลือ น้ำปลาดี น้องไม่มีพริกชี้ฟ้าแดงแล้วจ้ะ น้องจะใช้พริกจินดาแดง แล้วก็มีใบโหระพาใบมะกรูด วันนี้ก็จะแกงใส่ไก่นะจ๊ะ ไก่เนื้อกับเครื่องในจ้ะ หน่อไม้วัตถุดิบเรามีอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ ก็เลยจะมาแกงกะทิกินสักหน่อยจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากแกงอีสานมาเป็นแกงกะทิบ้างนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวจะว่ากินเป็นแต่กับข้าวอีสานบ่ น้องจะมาผัดพริกแกงให้หอมก่อนเด้อจ้ะ แสดงว่ากระทะไม่ตรง ลงเลยจ้ะ เดี๋ยวหน่อยอะ
โอ้
น้องผสมพริกแกงเขียวไปหน่อยนะจ๊ะ เอาไก่ลงคั่วสักหน่อยนะจ๊ะเนาะ
ใส่อะไร
ใส่หมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยว น้ำมาใส่อีกที่พี่หน่อย หน่อไม้ลงก็ข้นแล้ว ก็ได้เนาะจ้ะใส่ไปเลยจ้ะ หน่อไม้เยอะนิดนึง เต็มหม้อเลยจ้ะเต็มหม้ออันเนี้ยเลยนะจ๊ะ <laughs> แกงหน่อไม้ดอง น้ำกะทิอาจสิบ่ข้นปานใดเด้อจ้ะเพราะว่า น้องกับพิธีกรบ่อยากกินข้นๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพราะว่าหมอให้ระวังไขมันเนาะจ้ะเนาะก็เลยใส่แบบนี้ละจ้ะ ปิดฝาไว้มันเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้าเดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเนาะจ้ะหม้อเดือดละใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บลงก่อนจ้า ปลา เกลือรสดีจ้ะเทลงเลย เอาใบมะกรูดลงก่อนด้วยจ้ะเด้อที่จริงถ้าทำขายก็จะใส่ทีหลังนะจ๊ะให้มันเขียว ดับกลิ่นหน่อไม้ดองนะจ๊ะเอาคนจ้ะ คนให้น้ำตาลมันละลาย แกงน้องก็เดือนใหญ่เลยเนาะจ๊ะเนาะ จ้ะแกงน้องก็สุกแล้วเด้อจ้ะ ก็ มากินด้วยกันเด้อจ้ะแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่บ้าน Nong Naja ถ้าเผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ ขอบพระคุณ FC เก่า FC ใหม่ FC ทั่วโลกที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาตักเสิร์ฟเลยเนาะจ้ะเนาะ